ตัวอย่างเดียวก็คือความไม่ซื่อสัตย์สุจริตคนทุจริตคนคดโกงผมไม่เคยขอรับท่านผมไม่เคยได้เงินจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากเงินเดือนเท่านั้นครอบครัวผม ก็อยู่ได้แล้วไม่ร่ำรวยมากมายก็อยู่ได้ ก็ไม่ได้กินมากมายไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้กินของหูฉลามทุกมือมาอะไรมันจะรวยอะไรทั้งหนามันตายแล้วไปได้ไหมมีเงินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านแล้วมันตายเหมือนกันหรือเปล่า ขนาดโลงเท่ากันไหม ฝังมันที่เท่ากันไหม เพราะนั้นแผ่นดินผืนนี้ ให้เราทั้งเกิดทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งตายคือแผ่นดินผืนนี้เท่านั้น เราต้องสามัคคีคนรุ่นกลางคนรุ่นเด็กเด็กนักเรียนผมฟังหมดอะทะเลาะกันไม่ได้ครอบครัวเรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งปู่ย่าตายายใช่ไหมก็บอกน้องๆลูกหลานด้วยที่เรียนหนังสืออยู่ขณะนี้ลุงไม่ใช่ศัตรูของหลาน ไม่ใช่ แล้วอย่าคิดถึงนะ เวลาไม่อยู่แล้วอย่าคิดถึงนะอย่าร้องไห้นะ ก็อยู่ที่พวกเราแล้วนะครับรักแรงรักแรงคิดถึงอย่างลุง ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่รักทุกคนรักอย่างงู ทหารคือความมั่นคงของประเทศผมไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเอางบมาทุ่มเทให้ทหารจนมากเกินไปไม่ใช่เอาแค่เขาอยู่ได้ให้เขาป้องกันตัวเองได้เพราะเขาคือลูกหลานของท่านใช่ไม่ใช่ หลายคนบอกว่าไปไม่ต้องมาซื้อเรือรบก็ได้เอาเรือประมงมาสู้กับเขาไปสู้เรือดำน้ำ เมื่อถึงเวลานะถึงเวลาถ้ามันมีการรบทางทะเลนะผมขอเรือประมงพี่น้องมาด้วยแล้วกันแล้วปืนใหญ่ใส่เรือแล้วไอ้คนพูดจะมาขับเรือนี้ไปสู้กับเขา มันไม่ได้พูดงี้ไม่ได้ ข้าราชการก็มีใช่ไหมในนี้ พ่อแม่ข้าราชการเกษียณอายุก็มีเขาก็เสียเงินเสียทองภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยเมื่อเขาเกษียณแล้วก็ควรมีบำเหน็จบำนาญใช่หรือไม่ เขาทำงานมากี่สิบปีล่ะเพราะฉะนั้นจะยกเลยครับบอกเขาเป็นช้างป่วยใช่หรือไม่ ดูถูกอย่างนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ทะเลาะกับเขานะแต่การพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความบาดหมางซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นช้างเราจะต้องไม่ป่วย ช้างเราต้องแข็งแรง ช้างเราต้องเป็นช้างศึก มืดฟ้ามัวดิน ไม่เสียชื่อชาวนครศรีธรรมราช เราจะทำงานเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อสถาบันหลักของเราและเพื่อประชาชนให้ดีที่สุด เราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าอีกแล้วเราจะพูดถึงเรื่องใหม่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ประเทศชั้นนำในเวทีโลก ที่เขาพูดมาเสนอจะให้โน่นให้นี่แต่ไม่เคยพูดวิธีการหาเงินเข้าประเทศ ผมไม่เคยโกหกท่าน เป็นทหารมาก่อนเนี่ยโกหกได้ไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แรงลอยแรงและกังงูทางซ้ายว่าไงทางซ้ายเงียบไปเลยเนี่ย เสียงดังหน่อย ขอเสียงตรงกลางด้วย ทางขวาด้วย ข้างหน้าด้วย คนเราต้องรักกันเท่านั้นรักกันจริงใจต่อกันห่วงใยกันไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเอง
City. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Make a wish, babe, what you wanna do? Dipping out of big cities like a pontoon. It's a fast life, it's an attitude. Put it on a calendar, tell me when to come through. Yes, yes, I can spend it, yes, yes. No pretending, tight dress. Elvis sent it, oh shit. Lisa rapping. Been on a mission, but they call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap, baby.